สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับผมตัวนี้จะเป็น Honda Accord ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับผมใส่เป็นล้อ 19 นิ้วนะครับ เป็นล้อลาย AVIRAX นะครับผม ขอบ 19 กว้าง 8 ครึ่ง 9 ครึ่งนะครับ หน้าหลังนะครับ สเปคจะเป็น Offset 3538 นะครับ แล้วก็ในส่วนของยางจะเป็น 245 นะครับ 40 19 นะคันนี้ทำการจัดทรง โหลดใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ แต่เป็นการโหลดมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็มาใส่ล้อกับยางผมนะครับ อันนี้เป็นล้อหลังนะครับล้อจะกว้าง 9.5 นะครับ จะ ล้นอยู่ประมาณ ล้นไหม ตัวล้อจริงๆมันหุบไหมก็ล้นนิดนึงยางมันดึงหลบนิดนึงนะครับยางดึงหลบเข้าซุ้มนะครับผม ประมาณครึ่งนิ้วอะจากที่เห็นด้วยสายตานะครับ แล้วก็ ความสูง ลองดูว่ากี่นิ้วมือนะครับ1 นิ้วมือสอดพอดีแบบ ประมาณนี้เข้าได้เลย1 นิ้วมือนะครับ กับยาง2 4 5 40 Bridgestone นะ อันนี้เป็นตัว9 นิ้วครึ่งนะครับ ในส่วนของด้านหน้า นี่ตัวนี้ก็จัด fitment มาหล่อเหมือนกันนะครับ ลองดูว่ากี่นิ้วมือ อันนี้ ก็ประมาณต้องเอียงนิ้วอ่ะนิดนึงนะครับต้องเอียงนิ้วนิดนึงนะครับ เอียงนิ้วนิดนึง ในนี้ในส่วนของล้อด้านหน้านะครับเอียงนิ้วนิดนึง ข้างหลังก็จะ หุบนะอันนี้ข้างหน้าหุบนะครับ ด้านหน้าจะหุบนะครับด้านหลังจะล้นกว่านะครับนี่ สเต็ปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูรอบคันอีกทีนะครับ ทรงที่ได้นะครับ จัด fitment สูงต่ำเรียบร้อยแล้วก็จะ ได้มาประมาณนี้เลยนะครับ รอ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อรุ่น เขาเรียกว่าแบรนด์ AVIRAX นะครับผมจะเป็นรุ่น HT133 LW นะครับผม สีจะเป็นสีแบบถ้าดูด้วยสายตาแล้วกันเอาแบบง่ายๆเลยไม่ต้องมีรหัสนะครับก็คือเป็นสีเท่ากัน มีความเหลือบอยู่นะสเปคจะเป็นหน้า8ครึ่งนะครับ offset 35นะครับนี่ที่เราเห็นอันนี้คือหน้า8ครึ่ง offset 35นะครับ ยางก็จะหน้าตรงนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นล้อฟอสแท้นะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ8กิโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาเบิกใหม่ก็ต้องมีประมาณ 7-8 หมื่นนะครับแล้วก็เธอล้อเดิมนะครับที่ใช้อยู่เนี่ย ที่เป็นล้อ19แต่งนะครับผมก็จะเพิ่มเงินอยู่ประมาณ 49,000 50,000นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น9นิ้วครึ่ง offset 38นะครับล้อก็จะดึงยางจะดึงประมาณนี้เลยนะครับ มิติล้อเหมือนจะลึกเท่ากับด้านหลังด้านหน้าเท่ากันนะครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยความลึกตรงนี้เท่ากันนะครับ AVIRAX ตัวนี้รัดด้วยยาง 245 40 19 นะครับ จะเป็นยางของ Bridgestone แล้วนะ ลูกค้าเลือกเป็นยางค่อนข้างที่จะตัวท็อปเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นของ Bridgestone ตัว Turanza นะครับผม Turanza 6 นะครับ นิ่มเงียบหนึบแน่นอนเอาอยู่ครับ ไม่ว่าจะความเร็วเท่าไหร่ก็สบายๆนะครับผมตัวนี้ 8 นิ้วครึ่ง 9 นิ้วครึ่ง Offset 35 38 นะครับ กับตัวล้อ AVIRAX นะครับผมตัวนี้หล่อๆเลยประมาณนี้นะครับตัวรถโอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่งนะครับผม Honda Accord Honda Civic Toyota Camry จะใส่ล้อนี้ได้หมดนะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็ไปเล่นสเต็ปยางให้มันบางลงหรือหนาขึ้นก็แล้วแต่นะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094 540 9999 สวัสดีครับ